ครับมานะครับ มาเอานำกัน เฮ็ดเอียงนั่น ปานจักหน่อยเขาแถวนักเรียนพี่น้อง โอ้ยหมานแล้ว ดอกบาน นี่หดไข่มันพี่น้อง เออนี่อีกอันหนึ่ง มีอีกบ่ เป็นแถวอยู่พี่น้อง อ๋อครับได้ นี่ยักอันหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันพอดีพี่น้อง เราก็ได้มาแน่แล้ว ในตา